เดี๋ยวขออนุญาตขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ออมสินนะครับจัด GSB Forum สองพันยี่สิบสาม นะครับ หัวข้อ ESG นะครับ Social Pillar Driven นะฮะ อ่าคนยั่งยืนเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับ เปิดมุมมองการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ ชูสโลแกนโซเชียลเน้นสร้างคุณค่าร่วมต่อธุรกิจนะครับ และสังคมนะครับ คุณวิทัยนะครับ รัตนากรนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับ ได้เปิดเผยว่าธนาคารออมสินนะครับกำหนดจัดงานสัมมนานะครับ GSB Forum สองพันยี่สิบสาม นะครับ ESG นะครับ Social Pillar Driven นะครับ คนยั่งยืนเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ถ่ายทอดมุมมองการดำเนินธุรกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยกรอบแนวคิดนะครับ GSG ESG ครับ ที่คำนึงถึงความรับผิดชอบ สาม แกนหลักนะครับ คือสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาลนะครับ Environment Social Governance นะฮะ ซึ่งตลอดระยะเวลากว่า สาม ปีที่ผ่านมา ธนาคารประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเน้นแกนหลักด้านสังคมนะครับโซเชียลนะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนตามจุดยืนทางยุทธศาสตร์ของธนาคารนะครับ โดยมี คุณกฤษดานะครับ จีนะวิจารณะนะครับ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานนะครับ GSB Forum สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้นะครับ ผู้ร่วม ผู้เข้าร่วมสัมมนาจะได้รับฟังปาฐกถาโดย Professor นะครับ ดร เอ เค เอ็ม นะครับ ไซฟูนะครับ มาจิตนะฮะ ท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับ กรามีนแบงค์นะครับ จากประเทศบังคลาเทศนะครับนำเสนอกรณีตัวอย่างผลงานรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพของธนาคารหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเป็นต้นแบบ ธนาคารเพื่อสังคมและผู้ยากไร้ที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ และการเสวนาจากผู้นำองค์กรชั้นนำเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินธุรกิจนะครับ ที่นอกจากจะเกิดผลทางเศรษฐกิจแล้ว ยังช่วยสร้างประโยชน์ต่อผู้คนและสังคมไปพร้อมกันด้วย ส่วนการสัมมนาช่วงบ่ายเป็นการนำเสนอเรื่องราว แนวคิดการสร้างคุณค่าร่วมนะครับ อ่า ซี เอส วี นะครับ Creating Share Value นะครับ เพื่อการเติบโตที่ยั่งยืนของภาคธุรกิจและภาคสังคมนะครับ โดยมีไฮไลท์นะครับ Keynote นะครับ ผู้แทนธนาคารโลกนะครับ หรือว่า World Bank นะครับ และตัวแทนภาคสังคมที่ได้รับผลกระทบเชิงบวก ผ่านการสร้างคุณค่าร่วมกับธนาคารออมสินนะครับ ขอเชิญชวนผู้สนใจนะครับ ร่วมรับฟังการสัมมนานะครับ GSB Forum สองพันยี่สิบสาม ผ่านช่องทาง Facebook Live ธนาคารออมสินนะครับ ได้ที่ GSB Society นะครับ ออกอากาศสดจากห้อง ชัตตาบอลลูนนะฮะชัตตาบอลลูมนะครับ โรงพยาบาลอ่าสยามเคมบิสกี้นะครับ กรุงเทพนะครับ ในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้านะครับ ถึงบ่ายสามโมงนะครับ อ่า ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ต้องกราบขอบคุณธนาคารออมสินนะครับ จัด GSB Forum สองพันยี่สิบสาม นะครับ หัวข้อ ESG นะครับ Social Pillar Driven นะ Driven นะครับ คนยั่งยืนเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับ เปิดมุมมองการพัฒนาที่ยั่งยืนชูแกนหลักด้านโซเชียลเน้นสร้างคุณค่าร่วมต่อธุรกิจและสังคมนะครับ ต้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับ